เอ่อสวัสดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทุกๆคน <laughs> วันนี้เอ่อผมมาบอกสาระดีๆครับ วันนี้มีสาระดี ก็คือเป็นสาระสำคัญเลยเนาะบางทีก็บางคนไม่เข้าใจ อันนี้ก็ก่อนออกงานครับเดี๋ยวเตรียมตัวออกงาน ก็เลย วันนี้เป็นแอร์ที่ร้านครับแอร์ที่ร้านออก งานในบ้านเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า วันนี้ที่บอกว่าสาระดีคือ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าแอร์ในกรณีที่แอร์ตัน หรือว่าแอร์ทำความเย็นไม่ได้ครับ มันอาการจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เออ นี่ก็ลูกน้องก็ทำการล้างเนาะวันนี้เอ่อแอร์ของเราออกเนาะเป็นแอร์ซัมซุง นี่เลย กำลังขัดล้างให้อย่างดี เดี๋ยวผมพามาดู เอ่อนี่นะครับแอร์ที่จะส่งออกก็จะเป็น ตัวนี้เลย <coughs> ตอนนี้แอร์ได้ run ปกติฮะทุกคนคงได้ยินเสียงคอมเนาะ run เดี๋ยวผมเปิดให้ดู กระแส แป๊บนะครับ อ่านี่ฮะ กระแสอยู่ที่ห้าแอมป์เนาะประมาณห้าแอมป์ ห้าแอมป์นิดๆคือตอนนี้อากาศไม่ร้อนครับอยู่ประมาณห้าแอมป์นี่ผมเปิดไปประมาณสักเอ่อจะยี่สิบนาทีเพราะว่าเอ่อส่งมอบลูกค้าเนาะ ตัวนี้ดูดูให้ดีนะฮะ nameplate ห้าแอมป์ครับ แล้วก็ ห้าจุดหนึ่งแอมป์ประมาณนะครับ แล้วก็นี่ฮะ nameplate ตัวนี้ก็อยู่ประมาณนะฮะ สี่จุดเก้า ถึง ห้าแอมป์นะครับนี่ครับ สังเกตให้ดีๆให้จะเป็นตัวนี้ดูให้ ใช่ครับ เอ่อเรามาดู balance น้ำยาครับ balance น้ำยา นี่ครับ ขึ้นสูงนิดนึงก็เดี๋ยวเราผมก็จะปล่อยน้ำยาออกอีกนิดหน่อยเพราะว่านี่อัดเผื่อมานิดหน่อยเนาะก็จะปล่อยน้ำยาลงนิดหน่อยครับ เพราะว่าเอ่อให้ save ของลูกค้าด้วยครับ เอ่อดูท่อ suction ครับนี่ครับท่อเอ่อท่อดูดท่ออัดครับเย็นฉ่ำครับแอร์ตอนนี้คือ เอ่อเย็นมากครับเนาะท่อ suction เย็นมาก ก็เดี๋ยว อ๋อ ผมจะเอ่อทำให้ดูนะว่าที่ผมบอกว่าเอ่อสาระดีคืออะไรก็คือเอ่อตอนนี้ครับแอร์ทำงานได้ปกตินี่เลยกินกระแสอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เนาะประมาณนี้ เรามาดูที่คอยคอยเย็นผมพอดีผมรื้อเนาะกำลังจะส่งมอบเดี๋ยวต้องล้างครับเนี่ย คอยเย็นนี่แผงเปียกฉ่ำเลยฮะ น้ำดูน้ำน้ำทิ้งเขานี่ผมเปิดไว้ประมาณสัก เอ่อ ประมาณยี่สิบนาทีครับเปียกขนาดนี้เลยเดี๋ยวผมวัดท่อให้ดูเนาะดูดูความเย็นของเขาเขาทำได้ครับนะครับ นี่ฮะดูดูผิวท่อเนาะ อยู่ประมาณเอ่อสิบกว่าๆเลยครับนี่ฮะเย็นมากครับ ข้างหน้าลูกหน้าหน้าข้างหน้าก็เหมือนกันอยู่ประมาณสิบกว่าๆครับเนาะท่อ กล่าวถึงความเย็นของเขาเนาะเขาทำความเย็นได้สูง เนี่ยสิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ดองศาก็คือท่อเปียกฉ่ำมากครับตอนนี้เนาะ แล้วมาดูตัวตัวคอยร้อนตอนนี้ท่อได้ระยะท่อเนาะท่อก็คือผมเดินจนได้ระยะของท่อ โค้งไปนู่นมานี่เลยก็ประมาณสามเมตรครับท่อสามเมตร อ๋อแล้วมาดูคอยร้อนนะครับคอยร้อนก็คือข้างหน้าหน้าแผงหลังของเขาครับนี่ครับ นี่เอ่อเข้าหน้าที่เข้าระบายความร้อนครับนี่คือแผงหลังของของคอยร้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ข้างหลังเขาครับเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นี่คือมาตรฐานครับของแอร์เนาะอยู่ประมาณนี้ครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า คือแผงเขาอยู่จะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วมาดูกระแสเนาะตอนนี้คือทำงานได้ปกติทุกอย่าง นี่ก็กินกระแสก็โอเคครับปกติ สี่จุดเก้า ก็ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ก็ผมอาจจะต้องปล่อยน้ำยาออกนิดหน่อยครับก็คือให้ balance น้ำยาแล้วก็กระแสได้ไปพอดีเพราะว่าแอร์ตัวนี้มัน หมื่นสองพัน ครับขนาดแอร์ หมื่นสองพัน บี ที ยู ตัวนี้ครับ ก็คือเอ่อลมนี่ flow เลย ระบายความร้อนนี่ให้ดูครับข้างหน้านี่ ลมแรงครับแต่กล้องอาจจะตัดเป็นเหมือนช้าแต่ตัวนี้แรงเนาะ อ่าที่ผมบอกว่าสาระดีคือเดี๋ยวเอ่อผมผมจะ test ให้ดูนะว่าในกรณีถ้าแอร์ตันครับเนาะแอร์ตันที่นี่คือว่า เอ่อ ว่าว่าทำไมเอ่อ จะกินไฟหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมผมผมทำให้ดูแป๊บนึงครับ แป๊บนึงผมใช้อุปกรณ์เสริม เอ่อหาไม่ทันขอใช้ตัวนี้นะของในบ้านนี้นะครับ นี่เลย ใช้ อันนี้จำลองนะครับแค่จำลองให้ดู ดูให้ดีนะครับตอนนี้กระแสเราอยู่แค่นี้นะ อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย ดูนี่ ห้าจุดหนึ่ง ในกรณีถ้าแอร์ตันครับดูนะครับถ้าแอร์ตันก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย ผมจะใส่แผ่นแรกไป คือเราแกล้งจะปิดปิดช่องเอ่อตะข่ายเนี่ยครับ อ่าข้างหลังเขาหมายถึงว่าหลังแอร์ถ้าแอร์มันตันสกปรกเนาะดูให้ดีนะครับปิดแค่แผ่นเดียวนะปึ๊บ อันนี้ปิดแค่แผ่นเดียวก่อน แค่ครึ่งเดียวยังเหลือช่องหายใจยังเหลือช่องฝุ่นเนาะ มาดูกระแสครับกระแสเขา ไปแล้วครับกระแสไปแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ พอว่าแอร์แอร์ตันปุ๊บระบายความร้อนได้น้อยดูฮะกระแสขึ้นเลย ลักษณะเดียวกันครับถ้าแอร์ลูกค้าไม่ได้ล้างครับเนาะ ลูกค้าแอร์ตันแอร์ไม่ได้ล้างก็อย่างนี้เลยประมาณนี้ครับระบายไม่ออกกระแสพุ่งโดดขึ้นไป นี่เพราะอะไรรู้ป่ะครับเพราะว่าที่เขากินกระแสสูงก็เพราะว่าคอมเพรสเซอร์เขาครับระบายความร้อนไม่ออก เขาก็พยายามปั๊มความร้อนฮะความร้อนตัวนี้ก็ หมุนครับแต่ว่าระบายได้ครึ่งเดียว นี่ครับขึ้นโดเลย ลูกค้าก็จะเสียค่าไฟแพงเพราะว่า เอ่อแอร์ไม่แอร์ตันแอร์สกปรกนะครับก็จะขึ้นตรงนี้นี่ขึ้นมาพอเจ็ดกว่าแล้วครับเนี่ยเจ็ดกว่าแอมป์ เกือบจะเท่าแอร์หมื่นแปดแล้วเนาะตัวนี้เนาะขึ้นกระแส ดูดู balance น้ำยาครับพอพอเขาเอ่อไม่ได้ดูเขาอัดขึ้นไป เห็นไหมพอเขาระบายไม่ออกครับนี่ครับแอร์ แปดแอมป์นะครับตอนนี้คือนี่แค่ครึ่งเดียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเอาออกนะฮะนี่ออกปุ๊บ จะระบายความร้อนได้ เดี๋ยวกระแสเขาก็จะลดลงดูนะ นี่ครับพอผมเอาผ้าออกจากข้างหลังดูนะฮะเนี่ยฮะ กระแสลดครับนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาระบายความร้อนได้ครับน้ำยาก็เหมือนกันก็ลดลงเนี่ย ก็จะลดลงมาจะอยู่แนวหกสิบเอ่อถ้าเป็น อาร์ ยี่สิบสอง ครับน้ำยาจะอยู่ที่หก ประมาณหกสิบเนาะประมาณหกสิบนิดๆแล้วแต่เครื่องครับเนี่ยลดลงมาละลดลงมาเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตรงนี้ถามว่าเราสามารถเอ่อตอนตอนตอนไฟให้มันแบบว่าเหมือนกับ drop ไฟให้เขา เอ่อ ให้เขาประหยัดได้ไหมทำได้ครับอันนี้ก็คือทำได้เลยก็คือ balance น้ำยาเราลดลด balance น้ำยาลงไปอีกปุ๊บมันก็จะ แต่ว่าจริงๆแล้วผมแนะนำให้เท่ากับเพจนะเน้นเพจที่เข้ามาเพราะเขาจะได้กำลังของเขาเต็มที่ครับเนาะ นี่ฮะตอนนี้ก็ทำความเย็นได้ นี่คือแอร์ผมยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้างสะอาดเอี่ยมแต่ว่ากระแสอยู่ขนาดนี้ถือว่าโอเคมาก แอร์นี่ครับ ลงมาที่เดิม ห้าห้าเลยครับประมาณ ห้าจุดหนึ่งเท่าเดิมเพราะว่าความตรงนี้ยังค่อนข้างสมบูรณ์ครับเนาะกับร้านน้ำยา เมื่อกี้ผมเอ่อไม่ได้วัดให้ดูว่าเอ่อตอนที่แอร์ไม่เย็นครับข้างในก็จะไม่เย็นด้วยครับท่อพวกนี้ก็พอพอเขาระบายความร้อนข้างนอกระบายความร้อนไม่ได้ครับข้างในนี่ก็จะเย็นช้าครับเย็นน้อยมากครับ จะทำให้พวกนี้เย็นน้อยดีไม่ดีก็อาจจะทำงานแค่ครึ่งแผงไงครับเป็นไปได้หมดครับเนาะตรงนี้ โอเคครับผมเอ่อตอนนี้สาระดีๆก็มาฝากเพื่อนๆเนาะอันนี้แค่สาธิตคร่าวๆให้ดูนะครับ อันนี้ก็แผงน่าจะอยู่เท่าเดิมอุณหภูมิแผง เพราะว่าคำว่าระบายได้นี่แหละครับ ธรรมฐานก็จะอยู่ประมาณสี่สิบเก้าเนาะเดี๋ยวผมวัดให้ดู แต่นี่เมื่อกี้ผมผมโกงความร้อนก็ เพราะว่าเขาอบเขาเดียวเขาก็เร่งปืดๆเลยครับ แต่นี่เดี๋ยวเขาระบายความร้อนได้เขาก็ลดอุณหภูมิมานี่ฮะเนี่ยผมผมทำให้ดูเนาะ เอ่อโอเคครับอันนี้ก็จะ เดี๋ยวเอ่อยังไงผมมาทำรายละเอียด อี พี ให้ดูชัดๆอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้แค่สาธิตให้ดูเนาะว่าเออมันมันจริงครับเพราะว่าในการประหยัดไฟหรือเปลืองไฟมันขึ้นอยู่กับแอร์ของลูกค้าครับว่าสกปรกหรือว่า เอ่อสะอาดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีครับ เอ่อแอร์ครับ ถ้าไปตั้งในผิดที่ระบายความร้อนไม่ได้ครับไอ้ตัวนี้ครับหัวใจหลักสำคัญเขาเนาะ อย่างก็คอยกรณีคอยเย็นตันก็อีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าคอยร้อนก็ยังทำงานได้แต่ว่าถ้าคอยร้อนตันปุ๊บเอาละครับเรื่องใหญ่เลยก็จะกินกระแสสูงครับเนาะ โอเคครับนี่ก็แปดนาทีกว่าแล้วเดี๋ยวไงเอ่อมาทำเอ่อคลิปเอ่อแนะนำสาระดีๆให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวนี้ผมก็อาจจะพูดติดๆขัดตื่นเช้าด้วยนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับแอร์ร้านเอ่อแอร์บ้านพชรดนัยเซอร์วิสนะครับเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวต้องออกออกไปงานก็คือวันนี้ผมต้องนำชุดนี้ครับล้างแล้วก็ตัดส่งครับคือลูกค้าสนใจเนาะ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับ